สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Planning Meals ประจำสัปดาห์นี้ วันจันทร์ Milk Time นมและแยมโรลบลูเบอร์รี่ Lunch มักกะโรนีซอสเพสโต้โหระพา เทมปุระรวม ไก่ทอดซอสครีมมะนาว ซูชิสลัดปูอัด ซุปแครอทและแอปเปิล Snack Time มันทิพย์และมะม่วง After Snack แพนเค้กครีมสด วันอังคาร Milk Time นมและซาลาเปาไก่เห็ดหอม Lunch ข้าวหน้าไก่เทริยากิ ไข่ตุ๋น หมูผัดฟักทองญี่ปุ่น โอเด้ง ซุปผักโขม และข้าวโพดต้ม Snack Time ขนมโตเกียวไส้ครีมคัสตาร์ด และสาลี่ After Snack แพนเค้กกล้วยหอม วันพุธ Milk Time นมและโดนัทโอวัลติน Lunch ทงคัตสึราเมน เกี๊ยวหมูทอด แครอทผัดไข่ แพนเค้กผักสไตล์เกาหลี ซุปผักรวม และกล้วย Snack Time ดังโงะเต้าหู้ และแก้วมังกร After Snack สาคูไส้หมู วันพฤหัสบดี Milk Time นมและทอฟฟี่เค้ก Lunch ข้าวผัดอเมริกัน บาร์บีคิวไก่ ไข่ม้วนญี่ปุ่น ผัดบรอกโคลีหมู ซุปผักอิตาเลียน และสาลี่ Snack Time ข้าวเหนียวสังขยาไข่ไก่ และแอปเปิล After Snack ไทยากิไส้สตรอเบอรี่ วันศุกร์ Milk Time นมและหมั่นโถถั่วดำ Lunch ข้าวอบข้าวโพด วาฟเฟิลไก่ทอด buttermilk คิมบับ ผัดผักสี่สหาย ซุปผักกาดขาว และมะม่วง Snack Time สายไหมและกล้วย After Snack Waffle Stick